สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมนายน้อยนะครับพามาปลูกผักนะครับพี่น้องเป็นผักคะน้านะครับปลูกสู่ปลูกกินครับหลังฝนตกใหม่นะครับเนี่ยแปะคะน้าติแม่
แปะไว้ตัวคะน้า
มีบักหลายเลยบัดเนี่ย
แปลงอะแต่แม่แปะไว้นานนั่นเห็นบ่
มันติดแล้วนะ
มันติดแล้วเห็นบ่แม่แปะแม่ต้นน้อยอ่อนกว่านี้ตัวแฮ่งแดดพร้อมตัวพอสู้
แพงใดมันแพงอ่ะ
น้ำ เสียดาย
ต้นเดียวอันต้นเดียวจักบาทวะสามต้นมีปลาคือหลายแท้
แม่เอานั่นมาให้มันกินดิ
สามต้นสามต้นจักบาทเหรอสามต้นสิบบาทสี่ต้นสิบบาทซื้ออยู่ตลาด
ยามใดก็แพงซุยามดอกผักมียามถูกมันเฮ็ดกินยาก
จะลกเบิดเลยติ
มันถี่แปะถิ่มไว้ไปจั่งซั้นล่ะต้นใดยังก็เอาต้นใดบ่ยังก็บ่เอาแปะไว้หลายซุม
คะน้านะครับพี่น้อง
ซุมนี้
สองแปลง
ปีฝนมันค่อยตกใส่ให้บ่ได้ฉีดน้ำยากคือจั่งดำนา
ผ่านดำนาเอาโลดปลูกผักอะลกเบิดเลยติเกือบเบิดติ
เอาไปจุ่มไว้ห่างๆจั่งซี้
เบิ่งไกลๆติดแล้วตัวสองหนังกันน่ะนี่นะครับผักบุ้งก็มีนะครับพุ่นน่ะผักบุ้งบักถั่วมันก็บักถั่วนะครับนี่คะน้า
เออเขียน
ปลูกให้มันเต็มๆเลย
เฮ็ดแล้วติพ่อ
ปูนบักหลาย
อือฮึ
เพราะว่าบักหลายน้ำที่เบิดเองเด้เต็มตัวเนี่ย ลงก็แม่งได้อันเดีย นั่นเดียบักหลาย พ่อลงมาบักหลาย
บ่พอดอก
พอปวด เมื่อละหลายปานใดล่ะ ซ้ำปลูกผักเขาโลด ซ้ำปลูกข้าวโลด ซ้ำดำนาบ่
นะเพิ่น
นาผัก
นี่จ้ะ
มันนาข้าวนาผัก อืมปลาก็หลายปะเนี่ย
แม่จากบ้านเขาแล้วหลายโอ้แม่อยากเกี่ยวเขาแล้วหลายอยากไปเอาปลาอีกคือนะ
เดี๋ยวเขาเราไปเอาปลามาอีกเหรอ หนองน้ำมันเริ่มขุ่นแล้วจ้ะนะ
คุณว่าปลาหลายหนองนั่นมันมีปลาเห็นบ่ใส่จังเลย
มันเริ่มขุ่นแล้วมันกินผักบุ้งเกือบเบิด
ไปตุ้ยตันไว้
นะ
ฮะ
ไปตุ้ยตันไว้
นั่นเสียข่อยไป
อืม
ตรงปุ๋ยมาตันไว้
จะปากจะปากอย่าเว้าจะเว้ามันเข้ากล้อง
ไปให้เสียนหาสิ
สิเข้ากล้อง
ว่า ก็ตันไว้ซื้อเป็นหยังดอก
แม่นเด้ปลานี่โอ้บ่แม่นเด้มันน้ำมันขุ่นนี่ปลานี่มันอันนี้เด้
ปลามันกินดิน
มันกินต้นไม้ <laughs> มันกินผักบุ้งเบิดเด้เนี่ยปลาขาวเด้มันมากินเนี่ย บ่แม่นปลานิลเด้ปลาขาวเด้กินผักบุ้งเนี่ยมันก็เลยเป็นจั่งซี้ เมื่อกี้ผักบุ้งมันเป็นต้นเป็นหยังดีดีปลาขาวมากินกับอันแหนน่ะ เขียวๆน่ะเสียเบิดเลย
มันเกี่ยวอยู่เลย
มันกินเบิดล่ะมันกินผักอะกินพืชอะ
มันเสียนะมันเกี่ยว
เป็นจั่งใดน้ำมันหลาย ใกล้เบิดไป ไปลกมาอีกตั่ว
ดูตัวเลย
ไปลกมาอีก นานผักเนาะครับ ผักบุ้งได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวตั่วเนี่ย ผักบุ้งบักเตอบักแตงมันเป็นหน่วยแล้วแหม แตงข้อยเก็บกินมื้อเช้าว่าขมคักขมแหน่ หน่วยใหญ่แล้วเดะข้อยเก็บกินน่ะ บ่แม่นมันเป็นน้ำนี่ มันขมแหมมันทันได้ใหญ่ปานใดมันทันได้แก่เต็มที่
ผมผมไปเก็บ
นี่ไหม ขมไหม มันบ่เกี่ยวดอก
ผมบอกเป็นตรงนี้
มันเป็นบางหน่วย มันเป็นบางอันนี้ โอ้ย เละเละเละ ผักอิหยังเนี่ยผักอีตู่ติพ่อ อ๋อ มันคือเละจั่งซี้
โอ้ยมันคือตามเลน่ะดินมันเนี่ย ดินมันเนี่ยถึงว่ามันเดเบิดแล้ว
มันยังอันแก่นคักแก่นแหน่เดี๋ยวมันเป็นนี่แล้วเดะนี่ มันเริ่มใหญ่แล้วคะน้า
เจ้าเจ้าปลูกผักบุ้งอีกนานนึงได้แต่เขา
ผักบุ้งเจ้าปลูกไว้เด้อพ่อ
เอามันเด็ดอีก
บ่อยู่ไส
ฮะไปเอา
ถุงในเฮียนน่ะถุงนึงอ่ะ
มันดินโค้งบุบุงมันมันเป็นดินเปียกมันสิ
ฮะ
มันบ่มีดินเปียกมันสิ
ก็ยังว่า อืมผักอีตูงามหลายบัดนี้ถือฝุ่นน่ะ
นี่เหยียบเล่มเละเลย
อืมจะไปเหยียบมัน
อันนี้ผักอิหยังคะน่ะ
ผักกาดหิน
เหยียบผักกาดขิวอ่ะ ผักชีคือบ่งามเท่าใดวะผักชีจีนน่ะ ปลูกบ่งามเท่าใด
โอ้ยไปเตะดูดอกมือ
นี่นะครับผักคะน้า นี่ก็บักแตงนะครับ
มันมัน
เสียน้ำบอกคนตกเนี่ยเดี๋ยวเนา
อืมมันเน่าค่ะมันเน่าไว้
เนา
มันยังฝนตกมันตกคักโพดอะ
อืม
ตกเบิดมื้อตกแต่เช้าพู้นเว้ยตกสามชั่วโมงพู้นเนาะ
จะได้ฉีดยามันอยู่ด้วยมันเป็นบุ้ง
มันเป็นคะน้าสองหุ่นเดะคะน้าน้อยเดะอันนี้
นี่เด้แม่ลูกของตูนเขามันออกเปีย
มันเป็นคะน้าน้อยกับคะน้าใหญ่เดะ
อืม
มันคนละพันธุ์เดะ มันคนละพันธุ์เดะ อยู่นี่เป็นคะน้าใหญ่เดะ หั้นเป็นคะน้าน้อยเดะ คนละสายพันธุ์เดะ บักแตงก็เกิดทุกอันเลยบักแตงอะ เกิดดีคัก ผักชีจีนนี่บ่ค่อยงามเท่าใดวะ
มันบ่ค่อยงามแต่มันเป็นหยัง
ปลูกจั่งใดค่อยบ่ค่อยงาม
มันดินบ่ดีมันแข็ง
ข้อยสิปลูกกะเพราข้อยอยู่
ปลูกใหม่เด้อแม่ว่าบ่ให้ใส่เกิดมันยากยาก
บ่ข้อยบ่มักข้อยมักใส่เกิบ
ปลูกใส่รองเท้าบูทเอา
หอม หอมบ่ หอมบ่ หอมบ่เท่าใด
หอมเกิดบ่ดีคือผักกัน
ตอนนี้ บุ้งข้อย
กระเทียมอ่ะ
บุ้งข้อยงามนี่กระเทียมเกิดดี
กระเทียมก็เกิดดีอยู่เดะ
กระเทียมเด้อนี่
กระเทียมหกสิบบาท
เทียมงามอยู่ แตงโมเกิดต้นเดียวหนึ่ง ปลูกอีกคะน้า อันนี้บักอิหยังคือเป็นจั่งซี้วะ
อันเนี้ย
อืม
บักแตงอันพ่อที่ซื้อเม็ดเขาเป็นซอง โอ๊ยลืมเบิดแล้วเขาเอ้ย
ลองหาบาทลองเบิ่งคือ
มันเป็นหา
แตงอิหยัง แตงพุ่มคือกันนี่ติ
แล้วที่เป็นมาบ่รู้จัก
มันเป็นหน่วยบางคน มันเป็นซองเขาเก็บใส่ซอง
มันก็เกิดดีเดะล่ะ
ใส่ ถุงพลาสติก
ก็เกิดอยู่เดะล่ะ
แต่มันเกิดล่ะเวลามันสิเป็นหน่วยให้เฮาบ่ความหมายน่ะ
อยู่บนเนื้ออยู่
นี่แม่นเขาเอาแนวเองมันแก่เขาปลูกไว้แบบเขาเนี่ย
เขาเอาแนวเองก็เกิดมันเกิดเป็นหน่วยเราก็เอาแนวต่อได้ตั่ว
อืมบ่ฮู้
เขาบ่ฮู้
เขาเอาแนวเองนั่นล่ะ
เขาเตรียมเขาเก็บมาซื้อมันมาขายอีกบ่จัก ขายตลาดนัด อืมสิเป็นหน่วยมาแบบใด
เขาก็บ่ฮู้คือ
สิดกสิบ่ดก
คะน้าซองนี่มันสี่พันต้นพู้นเนาะมันสิน้อยเด้อ ซองหนึ่งได้สี่พันต้นเนาะคะน้าน่ะ
เดี๋ยวมาบัดนี้มันคนตกอยู่ดินแดดฝนนี่
แดดฝนเด้อ
เดี๋ยวเขาบ่
สิบ่ได้ไปบ้านย่าอยู่ติพ่อ
ไปเฮ็ดหยังอะไรไปเอาหยัง
ไปดอกเฮ็ดเวียกเจ้าของนั่นล่ะมันก็เทิน
ไปเอาหยังไปไม่ไปบ่ได้เกี่ยวอ่ะ สิโทรบ้านของเขาก็บ่ได้เกี่ยวไปทางหยังบ่เกี่ยวไป มาคือกัน
สิบ่แดดติเนาะ
เดี๋ยวมันบ่ได้เกี่ยวหรอกมั้ง เขาก็บ่กล้าเกี่ยวกับเฮา
<laughs> ให้ชาตินี่สิเกี่ยวบ่เจ้าว่า
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวหยัง
เดี๋ยว เขาบ่มีคนเกี่ยวเกี่ยวไปตากไสเขาก็เบิ่งฝนฟ้าอากาศคือกัน
สิฟังข่าวคือกัน
เกี่ยวมาแล้วบ่มีหม้องตากตั่วน่ะ
เกี่ยวหมดแล้วคักก็อยู่ในต้นตั่ว
แม่นอยู่ดอกเกี่ยวมาแล้วมันคักกว่าอยู่ต้นมันบ่มีหม้องตาก
ต้นมันยังว่าตากต้นให้เราเด้
มื้อวานแดดก็แดดคักแดดแหน่เนาะมื้อนี้บัด ฝนตกคักตกแหน่ บักถั่วมันสิเกิดพุ่มแล้วมันสิเกิด เกิดตัวเนี่ยหุ่นสองตัวน่ะ
อืม
ว่า
เฮ็ดทองดอก
ปลูกผักอีตู่ข้อยอยู่ แล้วผักคะน้าข้อย เอ้ย ผัก อั่น กะเพราข้อยอยู่ ทันได้ปลูก สองเดือนพู้นเดะคะน้านะจั่งค่อยสิได้กิน
อุ้ยกินยามใดสั่งว่าแต่มันมีปลูก
บ่ มันเวลามันใช้สองเดือนพู้นเดะ
ว่าแต่มันได้ปลูกไว้ มันได้กินเบิดปีนั่นล่ะปาดออกมันก็ป่งมาคือเก่า
อื้อ ปาดมันก็โป่งติ
เออ ปลูกเทื่อเดียวคันบ่ได้เอาถิ้มเอาปาดกินอยู่พอปานนั้น
งามบ่งาม
งามคนเอาปุ๋ยเอาปุ๋ยใส่งามคือเก่าเป็นหยังสิบ่งามคนรักษา ส่ำสิกินมันบ่อึดดอก มันมีต้นเก่าไว้แล้ว
มาเบิ่งว่ามันสิใหญ่งามปานใด ของกลางนี่เฮ็ดบ่แม่
หือ
ของกลางนี่เฮ็ดบ่
ของเนี่ย
อืม
บ่ ยามเอาดินมาใส่มันสูงก็สิปลูกบักถั่วพู้นล่ะ
เป็นตาปลูกบักถั่วติของกลาง
ปลูกถั่วขายหน้าฝนพู้น
เฮ็ดแล้ว หลกมาใส่อีก
มือเดียวบ่ถึงหนานกว้างหลายก็บ่ดี
สิเฮ็ดส่ำใด
มันเดียวบ่ถึง
ต้องเฮ็ดให้มันพอดีตินานน่ะ
เดียวมันถึงพอดี มันก็อยู่ยากเด้
ก็น้อยตั่วเนาะ ต้องปรับใหม่ติ เวลาเอาดินมาถมแล้วสิเฮ็ดระบบใหม่ติ
แรงมาก
สิเฮ็ดแบบดีดีติ กั้นอิฐบล็อกเลยเด้อ ซื้ออิฐบล็อกมากั้นแล้วก็เอา ปูนเอาหยังใส่เลย บ่ทันได้เบิดอีกติ
ไปกกอีก เดี๋ยวสนองพวกไหนเดี๋ยวปลูกที่ โอ้กูพอใจผักบุ้งไหน
ผักบุ้งข้อยมันงามผักบุ้งอันน่ะ พันธุ์เขามันดีอยู่เดะ บ่ ปลูกไสก็งาม ผักบุ้งอันเนี้ย เห็นแล้ว บักแตงคือเป็นหน่วยไวแท้วะ สามสิบมื้อหนึ่งจะเป็นหน่วยแล้วนะ นี่นะครับ แปลงผัก แปลงหอม แปลงกระเทียมนะครับ แปลงบักแตง แปลงคะน้า ครับ แปลงบักถั่ว แปลงบักถั่ว ครับ นี่นะครับ ปลูกผักเบิด เฮ็ดหม้องปลูกผัก ฝั่งนี้ น้ำก็มีนะครับ น้ำหม้องหั้น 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 อันนี้เป็นทางรถ ไปเรือนนี่ ไปนอนครับ ทางนี้ไปนอนทางรถ ทางนี้ก็เป็นทางรถ กำลังปลูก เดี๋ยวไปแล้วไป คันได้แล้วติ เอาละครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่นะครับ ก็ประมาณส่ำนี้นะครับ ถ่ายให้เห็น นี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ